สามยกครับ ไปกับ 4,000 บาท แดงใบเฟิร์น สวัสดีน้ำเงินบิวตี้สิบก้อน ให้ฟ้าลิขิตกับใต้ล่านะครับมีรางวัลมาส่งครับ ฟ้าลิขิตกับใต้ล่ามีรางวัลมาส่งครับ แล้วให้คู่ไข่มุกขาวกับเพชรอีสาน นำรางวัลมาวางครับมีไหมครับ เอาของผู้ใดล่ะ มาเอาที่มาบอกกันล่ะโทรศัพท์อ่ะ แม่มึง ทำได้ทำครับ ทำไป เอาไป หลังจากนั้นก็เป็นคู่ชิงแชมป์ ไข่มุกขาว เพชรอีสาน คู่มัสด้าครับสตัง ทางด้านสตังไม่ชกนะครับมัสด้าไม่ต้องนวดนะครับมัสด้า ตกลงชกไม่ชกครับมัจจากับสตังนะครับ ถ้าไม่ชกผมจะเลื่อนคู่อื่นขึ้นมา คู่ต่อไปเป็นพายุสุกับใต้ล่านะครับเตรียมสวนทางเลย ที่ศาลเก็บมาที่ 11,500 ครับ